ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิทคอยน์ นะครับประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมพิชจาก iPitch Studio นะครับเดี๋ยวเช้านี้ก็ไปดูกันที่หน้าจอของเรากันเลย โอเคครับก็ BTC นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ที่ผมบอกไปนะปรากฏว่าโอ้โหมันสวนทางกับที่คิดไว้หมดเลยนะครับมาดูกันเช้านี้นะครับว่า อะไรยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ เช้านี้นะครับราคานะครับมาปิดอยู่ที่ โอ้ 61,450 นะครับ อันนี้เป็นกราฟ BTC USD นะครับ เอาเป็นว่าเมื่อวานนะครับ CH เนี่ยผมมองว่ามันเป็น morning นะครับ หลังจากนั้นมานะครับมันรูดลงเลยนะครับเพื่อนมันไม่ morning กับเราเลยนะ <laughs> มัน morning แบบโอ้จอดนะครับก็คือปิดตรงนี้นะครับคิดว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นไป test ตัวคลื่น B ตรงนี้นะครับปรากฏว่า มันกลายเป็นว่าตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่มันขึ้นไปแล้วก็มันวกกลับลงมาเลยนะครับ ทำให้ภาพใหญ่นะครับก็มองลงมาตรงนี้ เอ๊ะมันเป็นคลื่น A หรือเปล่านะครับ A B C X A B C ผมอาจจะมองเป็นรูปแบบนี้นะ รวมๆ คลื่นชุดใหญ่นี้ก็อาจจะเป็นคลื่น A ลงมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูทรงตอนมัน วิ่งขึ้นกลับไปนะครับมาตั้งไข่ตั้งทรงแล้วก็ยิงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ตอนนี้มันลงมาเยอะนะครับก็ อารมณ์ที่คิดไปตอนแรกนะครับก็ผิดไปหมดเลยนะครับก็ ต้อง stop loss กันไปนะครับ ตามระเบียบนะครับ trend line เส้นนี้นะครับเรียบร้อยโดนกิน stop loss นะครับตอนนั้นยังคิดว่า เมื่อวานครับยังคิดว่าตรงนี้เป็นคลื่น E ยิงขึ้นเลยปรากฏว่า พอโดนดอกนี้เข้าไปนะครับกลับมานั่งคิดใหม่นะครับ กลายเป็นว่าตรงนี้บางทีอาจจะ stop loss ไปแล้วแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าขึ้นสวนกลับมาเลยกลายเป็นขาขึ้นไปอีกเนี่ยก็มึนเลยนะทีนี้โอเคไหมครับ <laughs> คือก็คงต้องงงนะครับไปตามระเบียบนะครับตรงนี้ก็เลยมองเอ๊ะหรือว่าตรงเนี้ยนี่คือ A แบบที่คิดนั่นแหละนะ B แล้วตรงนี้ลง C แต่มันก็ดูประหลาดประหลาดดีนะครับว่าคลื่น B พอมันสูงแต่คลื่น C มันหล่นลงมาเนี่ยมันดูแบบหลุดฐานตรงนี้นะครับมันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใน Elliott Wave มันอธิบายว่าไงเดี๋ยวต้องไปหาหนังสือมาอ่านก่อนนะครับตรงชุดนี้เนี่ยก็เลยมองเป็นอย่างนี้นะครับมองตรงนี้ถ้าเกิดมองตรงนี้เป็นคลื่น1ตรงนี้ลงขึ้น A ลง A ขึ้น B ลง C นะครับชุดนี้เนี่ยจะไปจบตรงไหนได้บ้างนะครับถ้ามองในมุมนี้นะครับถ้าตีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ก็มีเป้า 61,000 กับ 59,200 นะครับ แต่ถ้ามองตรงนี้เป็นจบชุดคลื่น1ตรงนี้นะครับ มองเป็นอย่างนี้นะ มองเป็น 1 2 3 4 5 อ่ะจบ 5 อยู่ที่ตรงยอดตรงนี้เลยนะครับ อุ้ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้พุ่งฮุกลงมาตรงนี้ถ้ามองชุดกลุ่มคลื่นนี้เป็นคลื่น A นะครับ ก็ จะ สมมติว่าตรงนี้เป็น A B C ถ้าเกิดมองเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลงมาเป้า 0.5 ไปแล้วนะครับ ก็คือถลำลึกลงมาที่ 61,700 คือลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดูชุดขึ้นชุดถัดไปนะครับ ว่าขึ้นไปเลยไหมนะครับ ถ้าขึ้นไปเลยเนี่ยก็จะมอง 1 มีเปลี่ยนนะ 1 เอ๊ะ มาตรงนี้ไหมนะ หรือจริงๆ correction ชุดนี้นะครับ หรือตรงนี้เป็น1 correction ตรงนี้เป็นแค่ zigzag นะครับ ลงมา แต่ว่ามัน ด้วยตัวคลื่นมันวิ่งค่อนข้างเหมือนระยะเวลามันดูน้อยไปหน่อยนะครับ ในมุมผมนะ ก็ตรงนี้ผมเลย question ว่ามันลงมาเป็นคลื่น A ก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีเป้าลงอยู่อีกเป้าหนึ่งนะ อยู่ที่ 59,800 ตรงนี้นะครับ เป็นเป้า 61.8 ของทั้งชุด นะครับ คงรับได้แค่ตรงนี้แหละนะครับ ของส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ตอนนี้ต้องยอมแพ้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ถลำลึกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะขาดทุนเยอะไปนะ เอาเป็นว่าชนะมากี่ไม้อ่ะ 2-3 ไม้นะครับ ตรงนี้นะ แถมตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้ขายนะครับ โดน stop loss ทิ้งไป แล้วก็ดันไปเข้าใหม่มาเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่าวันนี้นะ ก็ต้อง stop loss ไปตามระเบียบนะครับ ก็เรียกว่าบาดเจ็บ ไป 2 ไม้แล้วนะครับ ได้มา 1 ไม้ บาดเจ็บไป 2 ไม้นะครับ ก็เรียกว่าเริ่มจะไม่คุ้มนะครับ ผมเองก็เลยต้องกลับมาคิดนะครับว่า ไม้นี้จะแหย่น้อยๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีไม้ตรงนี้นะครับ ตอนหลุด 60,000 อีก 1 ไม้นะครับ อันนี้คือแผนแล้วนะครับ ก็จะรับอยู่ที่ 0.5 กับ 0.618 ที่เหลือก็คือ กดเบาๆพอนะครับ เผื่อนะครับ มันจะหลุดโลนะครับ แต่ถ้ามันทำทรงยกโลหรืออะไรว่ากันไปเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาทยอยเข้าใหม่นะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า จะได้ไม่เครียดมากนะครับ <laughs> เล่นแล้วแบบโอ้โหเฮ้ยกลายเป็นขาดทุนเฉยเลยนะครับ แต่ก็ยังมองขึ้นอยู่ดีนะครับ ก็ยังเป็น bias long เหมือนเดิมนะครับเพื่อน ผมยัง bias long อยู่เสมอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในชุดนี้นะครับ ก็พอดูใน CH เนี่ย bias long มากก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ตอนนี้นะครับดูเพื่อนๆดูกราฟเอาก็ได้นะครับว่า มันเป็นภูเขาอย่างนี้ไปแล้วอะ่ะ คือเราก็ต้องลุ้นแค่ว่าตรงเนี้ยมันจะดึงขึ้นปึ๊ดขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ภูเขาเนี่ยกลายขึ้นมาเป็นลูกใหม่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้ามองเป็นรูปเจดีย์ภูเขาแบบนี่นะมันก็ ทรงมันเสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใน indicator กันดีกว่านะครับ indicator พอดี เริ่มเปิดมาเริ่มรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นตัว stochastic นะครับ ดูเส้นเขียวนะเพื่อน stochastic ของตัว 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เสียทรงไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ก็ยังเสียทรงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังไม่ขึ้นมา overbought เลยนะครับ ตัว Sto นะครับ ส่วน RSI นะครับ เริ่มมีถ้าใน CH นะครับ เริ่ม มีอะไรให้เรามาตีเพื่อจะเล่นยิงขึ้นได้นะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดู RSI ภาพใหญ่นิดนึงนะครับ RSI นะครับก็ จะมี spike ขึ้นมา ตัวสูงแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็สามารถเอามาเล่นตีเป็น trend line แล้วก็เล่นยิงขึ้นได้นะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมัน break trend line ตรงนี้ก็ยิงเป็น long ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมันเบรกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย จุดตรงนี้ถ้า RSI cross กลับขึ้นมาแถว 40 นะครับ ก็เป็นจุด ให้เข้า position long ได้อยู่ 1 ไม้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลบ ตัว sto อันนี้ออกหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ดึงขึ้นไป จะปิด MCDX ด้วย อ่ะ MCDX นี่ ไม่มีสัญญาณซื้อแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตัว RSI ที่ผมว่านะครับ ก็เนี่ยตีเป็น trend line เงี้ย จุดเข้าอย่างตรงนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เล่นยิงขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามัน มาเบรกตรงนี้ขึ้นมานะครับเบรก40 หรือไปยืนอยู่แถว 45 นะครับ ก็อาจจะพิจารณาเข้า 1 ไม้ ยิงเป็น run trend ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ คล้ายๆจุดตรงนี้นะครับ เนี่ย break trend ซื้อตรงนี้นะครับ พอมันมีอีก 1 ก้อนก็ break trend ก็ซื้ออีกไม้ตรงนี้นะครับ ก็เล่นประมาณนี้ก็พอได้นะครับสำหรับเล่นเป็นสายเล่น RSI นะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่มีนะ ยังไม่ได้confirm ว่ามันจะขึ้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็คือ ผมเล่นยิงขึ้นตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยที่ยิงขึ้นขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่ามันยืนไม่ไหวนะครับ กลายเป็นต้องมารอยิงลูกนี้ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ ลูกนี้อาจจะเป็น divergence ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ มันเป็นแบบ ราคาร่วงนะครับ แต่ว่า RSI ไม่ร่วงนะครับ แต่ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ RSI เนี่ยมันบางทีมันพลิกกันได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าวันนี้นะ 4 ชั่วโมงอีก 2-3 แท่งเนี้ยถ้ามันปิดเป็นเขียวนะครับ ก็มันก็จะงัดขึ้นนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณอันนั้นนะครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าแนวคิดจะประมาณนี้นะครับ CH ก็ดูแล้วมาเล่นตาม RSI ก็พอแล้วนะครับ ส่วน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เนี่ย RSI นะครับ ก็ลงมาต่ำอยู่โซน 40 แล้วนะครับ ก็ มันก็จะมี อารมณ์ประมาณว่าต้องมีแรงกระชากขึ้นนะครับ มันถึงจะขึ้นกลับไป ไม่งั้นนะครับ มันก็จะเป๋นะครับ ตอนนี้นะครับมันเป็นลูกภูเขาลูกคล้ายๆตรงนี้นะครับ มัน อาจจะค่อยๆพัง เนี่ยนะครับ ค่อยๆพังแต่ว่าดู ถ้ากราฟราคาเนี่ยมันดูพังลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้แบบ ค่อยๆพังกุกกักกุกกักลงมานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะแบบ ค่อยๆไหลลงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าด่านไหนรับอยู่นะครับ ตรงนี้ผมก็อย่างที่ผมเรียนเพื่อนๆไปนะครับว่าผมจะเข้าเป็น spot นิดๆหน่อยๆพอแล้วนะครับ ตรงนี้ลองแย่ไปนิดๆหน่อยๆก่อน แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ให้กราฟมัน run ไปนะครับ ว่าทรงมันจะขึ้นมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ ดูแบบอื่นๆนะดูโดนแท่งแดงใหญ่แท่งนี้ไปก็ เริ่มแบบโอ้เป๋นะครับ แถมปิดแท่งมาแดงแป๊ดอย่างเงี้ยนะครับ แท่งถัดๆมาเนี่ยน่าจะแดงตามมาอยู่แหละนะครับ ก็เรียกว่าโดนพิฆาตไปนะครับ เรียบร้อย <laughs> เอาเป็นว่าแท่ง day ดูไม่ดีนะครับ ทีนี้มาส่งผลนะผมต้องบอกเพื่อนอย่างนี้ว่า มาส่งผลถึงแท่ง week เลยนะครับ แท่ง week นี้ถ้าเกิดว่า week นี้ปิดประมาณอย่างนี้เนี่ย มันดูเป็น เหมือน evening นะครับระฆังคว่ำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าหลุด 60,000 หรือเปล่านะครับ ผมเองภาวนานะครับว่า เองลงมาแค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วหดคืนกลับไปได้ไหมนะ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยว mark alert ไว้แถวประมาณ 60,000 60,000 700 800 ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้ามันไม่หลุดนะ มันจะเป็นการดีแต่ถ้ามันหลุดเนี่ยก็ทรงไม่ดีแล้วใน time frame week นะครับ อาจจะต้อง พิจารณาเป็นขา short ดีไหมนะครับ ใน week นะครับ ในหลัก week เลยนะ เนี่ยก็คือชุดนี้นะครับ มันบางทีมันอาจจะแบบไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูแรงซื้อนั่นแหละนะครับ มันพลิกไปพลิกมาได้เสมอนะครับ คือตรงนี้เนี่ยใน time cycle เนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับโซนตรงนี้นะครับ เนี่ยมันมีทุบลงมาแรงแล้วนะครับ ก็ ตรง week ตอนที่มันจะขึ้นมาใน loop นี้นะครับ มันก็มีอาการแบบอย่างนี้นะครับ ยิงหล่นลงมา ยิงหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ รอบนี้ของเราเนี่ยมันดูลงมาแบบรุนแรงนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่านะครับ ไอ้แท่งแดงแท่งเนี้ยมันขอแบบ ขอหดคืนกลับไปนะเป็นแบบแท่งแดงๆ ได้ไหมนะ ปึ๊บคืนกลับไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดของเดือนนี้ของวีคเลยละกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ราคามันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะครับก็อันนี้ก็มันเป็นจุดลุ้นนะครับลุ้นต่อนะครับว่า มันจะมีใครมาดึงกระชากหรือมีข่าวอะไรที่แบบจะทำให้ราคาเนี่ยหดคืนกลับไปหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ Day ก็ดูไม่ดีนะครับมาดู 1H กันบ้างนะครับ มานับใน 1H นะครับก็ชุดคลื่นนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ ในตอนนี้นะ ถ้าให้ผมมองอย่างนี้ก็คือเนี่ยตรงนี้เป็น A นะครับ A B C ลงมานะครับ A B C นะครับตรงนี้นะครับเป็น X หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เลยหล่นลงมาเนี่ยเป็น A นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี B จึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็มี C ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ในมุมผมนะผมจะคิดประมาณนี้นะครับในตอนนี้ แต่ทีเนี้ยขึ้นกับว่าตรงนี้นะครับมันขึ้นไปเร็วไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแล้วมันเบรก 65,000 นี้มีงงอีกรอบนะครับ ถ้าเบรก 66,000 ขึ้นไปเนี่ยก็มีงงนะครับตอนแรกนะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือคลื่นชุดนี้นะครับ ที่มันเคลื่อนที่ตรงเนี้ยมันก็ดูเหมือนจบไปแล้วนะครับเนี่ยนะมันเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับแต่มันไม่ไปเบรกขึ้น B ตรงนี้นะครับก็เลยมองอยู่ว่าตรงนี้นะถ้า มันเบรกตรงนี้ได้อันเนี้ยเราค่อยมา กลับตัวมามองเป็นขาลองขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเบรก 67,000 ตรงนี้นะครับก็เป็นแนวต้าน ที่แบบแนวต้านสำคัญที่มันต้องเบรกขึ้นไปให้ได้นะครับแต่ตอนนี้นะมันยังจะลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ1ชั่วโมงก็เล่นได้แค่ประมาณนี้นะครับคือเล่นไม่ได้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเล่นตามปกติเนี่ย1 Sto ใน1ชั่วโมงก็ดูแย่นะครับ ก็เดี๋ยวรอ Sto ยก low ใน time frame 1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที มาดูในสัญญาณของ Machine Learning กันบ้างนะครับ Machine นะครับ Machine ขอเล่นเป็น Day แล้วกันนะครับ Day เนี่ยวันก่อนมันขึ้นสัญญาณซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ <laughs> มันขึ้นให้เรา TP มันไม่ TP หรอกนะมันขึ้นให้เรา stop loss ไปเมื่อเช้านี้แหละนะครับก็เป็นสัญญาณให้ขายออกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเทรนมันดูอาจจะเปลี่ยนนะครับ มันไม่ควรจะลงลึกอย่างที่ผมว่าแหละนะจริงๆมันไม่ควรถ้ามันจะขึ้นนะครับมันไม่ควรที่จะ หลุด 63,000 นะครับตอนนี้เนี่ยพอมันหลุดลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นจังหวะให้เรารอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณซื้อ ใน day อันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ยิ่งถ้าสัญญาณซื้อนะครับอยู่สูงกว่า 60,000 64,000นะครับ หรือ 65,000นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่มีความยก low นะ ผมว่าก็มี potential ที่จะเป็นขา bullish พุ่งขึ้นมากกว่านะครับ โอเค ก็คงวิเคราะห์ได้ตามนี้นะครับ คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะกดได้แค่เบาๆ แล้วก็พักสถานะ long ไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องพลิกมามองเป็น เอ๊ะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปอย่างที่คิดแล้วหรือเปล่านะครับ ขึ้นกับว่าวัน 2 วันนี้แหละนะครับ ว่าจะสามารถดึงราคาคืนกลับไปได้สูงขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดวัดใจ วันนี้นะผมให้ผม predict นะครับ วันนี้จะมีความอื่นๆนะครับ มันจะคงออกแนวว่า sideway อยู่ในกรอบไม่สูงไม่ขึ้นไม่ลงมากนะครับ อาจจะอยู่ในแถวแถว60,000ถึง 62,000แถวแถวนี้แหละนะครับ ผมว่าราคาน่าจะ sideway อยู่ในกรอบแบบแคบๆนะ คิดว่านะครับ ทำท่าเลือกทางอีกที แล้วเดี๋ยวมาวัดกันน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ว่ามันจะดึงขึ้นไปได้หรือเปล่า โอเคก็ predict มันเป็นแค่ prediction นะครับ วันนี้ก็ ออกแนวว่าคงทำได้แค่นี้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก็เป็นไอเดียของผมนะครับเพื่อนอันนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนก็คือผมเอง ถ้าสังเกตได้ง่ายผมเองเนี่ยบอกว่าลองผมก็ลองนะครับ แล้วก็ผมก็บาดเจ็บไปนะครับ ก็พอบาดเจ็บก็บอกว่าบาดเจ็บนะครับเอาเป็นว่าเจ็บก็คือเจ็บนะครับ <laughs> เจ็บแล้วก็จะไม่จำนะ อารมณ์มันแบบโอ้โหเนี่ยเล่นตามอินดี้มันเล่นได้หลาย time frame เนาะพอมาเช็คเนี่ยพอมาเช็คตัว time frame day ก็เฮ้ย หรือว่ามันจะขึ้นต่อวะอะไรเงี้ยนะครับ ก็รอดูนะครับ เดี๋ยวรอดู time frame ย่อยมัน confirm กันอีกทีนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio นะครับ แล้วก็ช่องในเครือ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว